นายบุญเรืองมะเดื่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11ตำบลผือใหญ่ วันนี้ได้จัด กีฬาพื้นบ้านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของหมู่บ้านโชคอุดมหนองแปน ร่วมกันทั้งสองหมู่ สำหรับวัตถุประสงค์ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชนถ้อย ทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน อีกอย่างหนึ่งเป็นการผ่อนคลายของผู้สูงอายุ แล้วก็เด็ก ในชุมชนของเราได้ออกกำลังกายเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ ในช่วง ของเทศกาลปีใหม่นี้ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่าน นายก เทศมนตรีตำบลผือใหญ่ เปิดงานเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ใหญ่มนเรียงมะเดี่ย ท่านผู้ช่วย และก็พี่น้องประชาชน บ้านโชคอุดมที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ปีใหม่กับพี่น้องบ้านโชคอุดมนะครับ ก็ ชื่นชม ในความสามัคคีของพี่น้องบ้านตะเฮานะครับสำหรับผมนี่พร้อมสนับสนุน พี่น้องบ้านตะเฮาอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะครับ มื้อนี้ได้เบิ่งกีฬาพื้นบ้านแล้ว นะครับ แล้วก็หลายๆกิจกรรมที่ท่านผู้ใหญ่ เพิ่นสร้างเสริมขึ้นมาเพื่อความหยังครับเพื่อ ความ สมัครสามัคคี ของพี่น้องชุมชน บ้านโชคอุดมนะครับก็ชื่นชมในความสำเร็จของเพิ่นนะครับชื่นชมในความสามัคคีของพี่น้อง
เมียของเขาเนี่ย เอาเป็นว่า
นี่คือชนะในการเหยียบลูกโป่งนะครับ
เอาผ่านแล้ว
แต่สำหรับ
สาวลูกโป่งแล้วหาวิธีการรักษาไม่เจอ เป็นคนสุดท้าย เบิ่งลีลาการอันนี้รักษาลูกโป่งสุดยอดเลย ลีลามากเลยเด้อ
พี่ยังไงรักในการรักษาลูกโป่งไว้มูเหยียบแต่
อ๋อกำลังขาบ่ให้เหยียบเนาะ
ดีใจบ่
ดีใจค่ะ
อ้าวขอเสียงหน่อย
ขอบคุณแม่ยกมือผู้ชนะครับชนะลูกโป่ง
เตรียมตัวก่อนไปเร็วผู้ชนะลูกโป่งนะครับทีมต่อไป แก่นแขมข้าม นะครับอันดับที่สองเหยียบลูกโป่ง รักษาลูกโป่งได้อันดับที่สองได้แก่นายพลอยจันเซน และอันดับที่สาม เหยียบลูกโป่ง ได้แก่นางสาว
อรไทยพันงาม
อรไทยพันงาม สดชื่น
โอ้ย